สวัสดีครับพ่อแม่พี่น้องป้องปาย ไทยแน่ลาวนำครับผม วันนี้ก็ได้บักค้อมาครับพี่น้อง ว่าสิมาตำเปลือกบักค้อครับ พี่น้องนี่ ตำมันนี่นะนี่นี่ตำมันนี่มันนี่นี่ ลงโคกเลยนี่เดี๋ยวจะแกะ เดี๋ยวจะแกะเอาอันนี้มันก่อนครับพี่น้อง แกะเอาเขาเรียกว่ากาบหรือเปลือกนี่นะ นี่นี่นี่เอาลงนี่ ได้มันก็ใส่เด้ขอเวลาแกะก่อนครับพี่น้อง ประมาณนี้ครับพี่น้องนี่เปลือกบักค้อ เดี๋ยวจะตำเปลือกบักค้อสู่กิน ต่อมาเราก็มาปรุงกันได้ครับพี่น้อง อันนี้ ปลาร้า ตำเปลือกบักค้อปลาร้าครับ ชูรสครับ น้ำปลาปลาร้าชูรสน้ำปลาพ่อบ่ได้ใส่หลายเด้ บ่ได้ใส่หยังหลายครับเดี๋ยวตำ เม็ดบักค้อที่เราแกะเอาก็ใส่ลงไปนะครับ ตำบักค้อ มาครับพี่น้อง นี่ ตำมะค้อ เบิ่งซิมเบิ่งก่อน ตำเองกินเองบ่ต้องใช้ช้อนกลาง เพิ่มพริกเข้าไปครับพี่น้อง หืม ชิมมาก่อนมันสิเป็นแนวใดบ้างนี่รอบนี้คือสิได้แหละ ตำเสร็จแล้วครับพี่น้อง ตำเสร็จแล้ว ตำเสร็จแล้วก็เทได้บัดนี้ได้ เทเลยเทเลยโอ้ย โอ้ย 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 ตำเสร็จแล้ว ตำเสร็จเลยครับมะ ตำกามมะค้อ โอเคครับพี่น้องเดี๋ยวเราก็จะไปซิมกัน ไปกินกันเด้ ตำมะค้อครับพี่น้องนี่ ตำมะค้อตำเปลือกมะค้อครับผม นี่นี่เบิ่งซิมมาก่อน นี่ตำส่วนนี่มัน นี่ ตำส่วนนี่มัน ตำใส่เม็ดมันพร้อม โอ้ย ตำเสร็จแล้วมาชิมเบิ่ง ชิมเบิ่งพี่น้อง อย่าเข้มหน่อยหนึ่ง อย่าเข้ม จืดจานเลย